สำหรับ podcast ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง ผีโพง ผีโพง เป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านทางภาคเหนือ เกิดจากการปลูกว่าน ว่านชนิดหนึ่งที่เรียกว่าว่านผีโพง หรือการเล่นไสยศาสตร์จนควบคุมวิชาไม่ได้ จนของเข้าตัว เวลากลางวัน คนที่เป็นผีโพง จะเหมือนคนธรรมดาทั่วไป พอกลางคืน จะกลายเป็นผีโพง จะมีดวงไฟที่รูจมูก ออกหากินของคาว ของสกปรก หรือสัตว์ตัวเล็กๆ เช่น กบ เขียด ศพทารก ผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ จะหนีไปเมื่อมนุษย์พบเจอ แต่ถ้าหากถูกคุกคาม ผีโพงจะใช้ก้านกล้วย ตัดใบออกหมด หรือคานคาบของแม่ม่าย ปาพุ่งข้ามหลังคาบ้านผู้นั้น คนในบ้านนั้นก็จะพบแต่เรื่องไม่ดี มีแต่วิบัติ วิธีการถ่ายทอดคือ การพ่นน้ำลายใส่หน้า หรือโดนกินน้ำลายเข้าไป วิธีกำจัดผีโพง ถ้าเราไปพบเจอกับผีโพงเข้า แล้วทักชื่อจริงๆของมันได้ ผ่านไปอีกวัน คนที่เป็นผีโพง ก็จะตายลง ก็จบไปแล้วสำหรับผีโพง คลิปหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สวัสดี <laughs>